ไปหาซื้ออึ่งมาต้มครับ เดี๋ยวกินต้มอึ่งนำกันครับผม โกห้วยเดื่อครับ <laughs> ตลาดห้วยเดื่อครับผม ถึงแล้วครับผม ตลาดห้วยเดื่อ ตลาดของป่าว่าซั่นเด้ ไปกันครับผม หาซื้ออึ่งบ่มีเลยครับ หาบ่มีเลย ฝนบ่ตกบ่ครับ
จ้า ฝนมันตก มันตกมื้อเดียว จ้า
เพิ่นว่าฝนบ่ตกเลยบ่มี ฝนตกมื้อเดียว เออ ถ้าฝนตกก่อนครับจั่งได้กิน
จ้า ถ้าฝนตกคง
<laughs> อดเอาครับ อดเอา เพิ่นว่า หาซื้อแนวกินกันครับผม ตุ่นครับ ตุ่น หนูนา ปลาธรรมชาติ หนูนา กบ นกกระทา หมูป่าครับ เดี๋ยวมาซื้อปลารสนะครับ ถุงละ 100 ครับ
ใส่ถุงใหญ่รวมนะคะ
ค่ะ โอเคครับ ด้วงมะพร้าวครับ โปรตีนครับ โปรตีน ฮวก บ่ได้กินโดนแล้วครับ ฮวกกบ ไปกินจักหน่อย เดี๋ยวซื้อฮวกถุงหนึ่งครับ ฮวกหนึ่งถุง 100 บาทครับ โอ้ ปลาหลายครับ ประเภทปลานี่ ปลาค่อครับ ปลาค่อนา น่องควายครับ อันนี้น่องงัว อันนี้ก็น่องงัว ซื้อแมงดาไปตำป่นครับ หอมๆ จักจั่นตัวอ่อนครับ อยากได้ตัวใหญ่นะ ไปก้อยครับ ไปตำ ไปตำกินคือสิแซ่บ ใส่บักม่วง
ตัวนี้ก็ตำได้
ฮะ
ตัวนี้ก็ตำได้
ตัวนี้ก็ตำได้บ่ เออ
ตัวใหญ่มันบ่มีดอก
ไข่มดแดงครับ จานละ 100 ว่าติครับ
ค่ะ 80 บาท
80 บาท
150
แมงแคงครับ เอาไปตำป่น คือจะแซ่บ ไข่จักจั่นครับ ไข่มดแดง ดักแด้ครับ ไข่ผำครับ เดี๋ยวซื้อบักแตงไปตำจักหน่อยครับ แซ่บๆ ครับ บ่มีซ้ำครับอึ่งมื้อนี้ มื้อวานมีอยู่ว่าซั่นเด้ ฝนตกมื้อเดียวครับ <laughs> รอครับ รอ รอต่อไป